หนูไม่เอาหรอกใช่ไหม หนูไม่เอาหรอกใช่ไหม
ใช่
อ้ายทำไมมันหลุด
นี่เราเอาลวกน้ำปลานี่บ่เอาลวกน้ำปลาเลยบ่
คน เมามีสิทธิ์บ้างไหม
ลวกน้ำมัน
ทำเหมือนพ่อนกเลยลูก
กินข้าวกันค่ะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
พี่มีอร่อยไหม
ยังไม่ได้กิน
เอาเข้ามากิน
กินแล้ว
เอาต้นไม้ไปลงอีกก่อนต้มกูก่อน
ยายมันไม่มีเนื้อเลยอ่ะ
ซื้อมาหลายเลย
เอา
กินเขาให้แทะแม่หนู
เขาให้แทะไหมลูกมิลินบ่เคยกินหัวปลา
มันบ่มีหม่องใส่ มันซื้อหลายน้องซื้อหลายแต่บ่มีหม่องใส่
หนูไม่ค่อยกินหัวปลา
เอารถตู้ไปเนี่ยว่าได้ว่าจะไปเอาหลายปานนั้นสิไปเอาสี่ต้น
เห็นลงคลิปจะนำมาโพสต์ต้นไม้
คุ้นขึ้น
สี่ต้นมันมีอยู่จริง
ทีนี้อยากคิงสิไปเอาต้นนั้นคิงจะไปซื้อต้นนั้นต้นที่คิงมาแหมต้นนี้ก่อน ต้นละ100 กว่าบาทมันจะเป็นต้นที่ใบเขาเอามาจัดดอกไม้น่ะแหมต้นเฟิร์นที่ตั้งปีดีนะคิงสมมติใส่หมูมันจืนมันไปฮอดละ ขนเอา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 
เขาอุดรบ่
บ่เบิ่งว่าเจ้าของเอารถตู้ไปได้ฮอดมันไม่กวดกันแล้วไปเอาอยู่บ้านคำเลาะ
มันก็บอกกับบ้านไม่แต่งไป
เมื่อกี้ว่าจะไปเอาหลายว่าจะโค้งไปซื้อ
มาไปเอาไลน์มา
ก็เลยพากันเรื่อยไปเอาไม้อันกวาดนี่ก็
จัดไปหัน
มันกำลังเสาลงรถครับ
ไม่กวดห้ามมาผ่าจะเสียไปใส่มาก
ต้องไปเอาอยู่วัด
หลานจะฟ้าอิ่มแล้วค่อยๆกิน
งามมากเลยค่ะ
ต้มตีนอีกก่อนสวัสดีค่ะ
อันนี้มันไม่กวด
มีลิ้นแทงหัวปลา
กินบ่เป็น
อีน้าหนึ่งกินบ่เป็นสันอีหลากินบ่เป็นติหัวกินบ่เป็นเอามาให้ยาย อีหลากินหยังแต่กินตีนไก่นะพี่อายนี่
กินโหลดมันกินได้เห็นไหมจะแสบแห้ง
ลงไปลูก
นั่นละหมองแซ่บนะ
กินเลย กินเลยกินเลย มันกินได้
กินปลาแล้วจะสมองใหญ่กินไข่โตเร็ว กินปลาสลัดตัวลูกกินไข่ไม่ไว้
โอ้ย หนูกินไข่มาเป็นปีแล้วค่ะยังไม่เห็นตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวหนูก็โตนึกว่าหนูตัวเล็กก็ปีที่แล้วเหรอเนี่ย
อู้ หนูน้ำหนักขึ้นกี่โลคะ
ว้ายแรงมากเจ๊ หนูจะเอาทิชชู่เหรอ
ใช่ คนเฮา
พี่หลี
ไม่รู้
เพลงนี้มัน
อะไร
เพลงนี้มันเพราะจังลูก
มันกินได้ ลองให้น้องชิมก่อนนะคะ ย่ากินน้ำลาย ย่ากินเหนื่อยแล้ว
แทะไม่เป็น
แทะได้ใช้มือค่อยๆใช้เป่าก่อน
ลาร้าน หาให้น้องกินหัวปลาเลยพี่น้อง
นี่
เบามันร้อนเบาเจเบา
แล้วพรุ่งนี้หนูไปอัดเสียงเหรอ
อร่อยไหม
แซ่บบ่มิ
ใช่หรอ
ตาดปลาเขาใหญ่กะ
เห็นไหม แต่หลานยังไม่หมดว่าไปอาเซียน
อร่อยไหม อร่อยไหม ลอง
สะเก็ดปาก
<laughs> สังเกตค่ะ
เนี่ย
สะกิดปะ
โอ้ยเก็บป่าบ่
แล้วก็เคย
สะกิดตาบ่เป็นตัว
ลาบ่เคยติลูก ค่อยๆกินกินให้มันได้สุอย่าง
เขาเก็บป่าได้ไหม
ไม่เคยกินหัวปลาครับพี่น้อง
บ่เคยกินหัวปลา
ผีมันลอยอ่ะ
ถ้าเขาไปเสีย ที่รายงานไปกันอีกก่อน ไปจัดสวนก่อน ที่เดือด
สัญญาคือสีแดงอยู่ไหล
ได้บุญตัว มีผู้ที่ซองทะเบียนรถบ่มือ รถคันนี้เป็นคนดอกไม้น้ำเด็ก ออกน้ำนั่น
ไม่แน่สิลงไปเล่นน้ำปูอยู่
เอ้ารถคันใดเป็นคนดอกไม้น้ำเด็ก
เอารถคันใดไปนี่
รถตู้
608
เมียน
อาเทพของอาเทพก็
ที่ไหนที่กับคิดบอลไม่คนทักมาถาม
บ่
เมียนความเขาเจ้ามาสนอง เอารถคันไหนไปคันนั้น
ไปหาน้องตี
นี่นะคะเราก็จะมาปอกปลากัน
ตาป่าก็มีได้อลูก
หลากินไปหมดแล้ว
อยากกินมาแล้ว
เอาไหมนี่มีไหมนี่
เอาค่ะ
เอานี่
เสียใจ
ไม่ได้ใส่พริกให้ไงหลานกิน
ไข่แดง
หนูลองกินตาปลาดูไหม
ไม่
อร่อยมากเลยนะ
ไม่
กินเลย
ไม่
ลองกิน
ไม่
อย่าเลือกกินนะ
ไม่อยากกิน มันคืออย่าง
คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม
เอายาปันมาวันนี้เหรอ
เหรอ ไม่รู้
พัน
ยาปันน่าจะเลื่อนไหวเลื่อนวัน
คน เมากับ
แม่มันนี่มืออื่น
วันนี้ขาดน้องเพชรนะคะ น้องเพชรไม่มา
มีแต่คน นี้นะคะ
น้องเพชรไม่มามีแต่น้องพลอยมานะ
เอาอีกบ่
ยาปันเป็นน้องเพชรเยตูเป็นน้องพลอย
ฮัลโหล
ขอบคุณครับ
ขนมข้างหลังอีหลาเห็นบ่ อุ้ยพูดแสบหัวป่ากินลูกกิน
อร่อย
อร่อย
โอ้ยเดี๋ยว
ชอบกินมันแต่ไม่ชอบกินมัน ชอบกลิ่นมันแต่ว่า บะมี่กลิ่น บะมี่กลิ่น
นี่
อันนี้
แพ้ว
แล้วก็เสร็จลวกให้ร้านอีก อันนี้อีกหนึ่งหมอค่ะ
แอบกินสมได้
แม่ปุกกี้ว่าอายคนอ้วนสันอาย แม่ปุ๊ก
แม่
แม่ปุ๊กดราม่าลูกแล้ว
แม่ปุ๊ก
บูลลี่ลูกแล้ว
แม่ปุ๊กว่าให้ตัวเองเหรอ
หนูเรียกพี่แหววว่ายังไงนะ
ป้า
ทำไม
ยาย
ทำไมถึงเรียกป้า
เป็นอายุแบบพ่อลุงหนูค่ะ ก็คือ
อายุเท่าใครนะ
อายุเท่าลุงอ้วนค่ะ
ลุงอ้วนคือใคร
ก็คือลุงกี
ลุงกีคือใคร
แล้วพงศกรแสนปากดี
แม่ปุ๊กมากินข้าวนะ กินให้อ้วนเหมือนหนู ไม่ต้องไปลดหรอก
เดี๋ยวก็จะบูลลี่ตัวเองเหมือนเดิม
ไม่ต้องไปลดหรอก ถ้าลดน่ะมันไม่ดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอามาให้เนาะอิ่มแล้วติลูก
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
อร่อยมาก
อยากกินน้ำ คุณเรื่องมีปิดบ้างไหม
หนู เดี๋ยวร้องเพลงตอนกินข้าว
รู้แล้วไม่ต้องพูด
เมียน้ำบอก
เพราะ
เดี๋ยวมันจะได้ผู้สาวแก่
มันจะได้ใครนะ
ผู้สาวแก่
เอาตัวเองเป็นผู้หญิงแหม
เอาก็หนูเป็นผู้ชายแม่
หืม คือไผ่เอา
เนี่ยหัวใจ
ในหัวใจ
ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าลุมแม่เด้อ แม่ปุ๊กบอก
ยายจ๋า กินนั่นแหละ
เอากินยัง
ตีนไก่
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 น้ำจิ้มจิ้มกับพี่ อุ้ยตาป่ะ
มี เสียงเขียนท้องไปจับเขียนแม่
อะไรลูก
เสียงเขียนท้อง
ไม่ใช่เกียรติค่ะรุ่นนี้
อันนี้รุ่นกบนะคะ
ใช่ค่ะ
ทำยังบ้า
อุ้ย
มันไม่เผ็ดหรอก
เสียงกบน้อยท้อง
มามิจ๋า
ว่า
มามิสุดสวย
จะกินอะไรว่ามา
อยากได้น้ำโคกค่ะ
แม่น้ำโคก
พี่ทิพย์ถ้าว่างๆพามามิไป หาหมอหน่อย
แต่ไม่เหมือน
พ่อพี่ว่าเอาน้ำแข็งพี่ไม่เอามาเลย เอาแก้วไปใส่